กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Post Script รู้จริงรู้ทันครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับตอนนี้เราก็ยังนั่งอยู่กับศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์นะครับพูดถึงภัยพิบัติและที่น่าเป็นห่วงอย่างมากสำหรับประเทศไทยคือแผ่นดินไหวจริงๆแล้วแผ่นดินไหวเกิดขึ้นทั่ว
ครับ
โลกซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยบ้างแต่นอกเหนือจากแผ่นดินไหวแล้วเนี่ยภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นที่เมืองไทยมีโอกาสเกิดขึ้นมากมีอะไรอีกครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นภัยพิบัติที่น่าจะเกี่ยวพันกับเรื่องภาวะโลกร้อน
ครับ
เราพบว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยทำให้เกิดการแปรปรวนของภูมิอากาศไปค่อนข้างที่จะเยอะมาก
อืม
เราสังเกตว่าปัจจุบันนี้เนี่ยฝนฟ้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปจากสมัยเราเด็กๆ
ครับ
ครับ
นะ อันนี้ก็จะส่งผลตามมาก็คือพิบัติภัยที่เกี่ยวกับน้ำ
อืม
นะก็จะเป็นเป็นเป็นอะไรที่เราจะเจอทุกปีผมยกตัวอย่างเช่น เพิ่งผ่านมาก็คือเรื่องภัยแล้งน้ำขาดนะฝนไม่มา
ฮะ
ครับ
ฮะ
ร้อนมากนะอันที่สองก็คือน้ำท่วม
ฮะ ครับ
อีกสักสองสามเดือนในข้างหน้านี่ก็อาจจะเจอภาวะเรื่องน้ำท่วมที่ต่างๆ
ครับ
แผ่นดินถล่มตามมาก็คือฝนมาครั้งละเยอะๆนะ
ฮะ
ครับ
ทำให้เกิดแผ่นดินถล่มอย่างเช่นที่ที่อุตรดิตถ์
ฮะ
หรือว่าแถวปลายแถวอะไรเป็นต้นอย่างนี้เกิดเราเราพบว่า
ครับ
ครับ
แผ่นดินถล่มเนี่ยเท่าที่ผมติดตามมาในช่วงสิบปีหลังเนี่ยมันมีมากขึ้นประมาณสิบเท่าตัว
อาจารย์ฟังดูแล้วภัยแล้งนี่พอจะเข้าใจนะครับว่าเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแต่จริงๆแล้วปัญหาอุทกภัยหรือว่าน้ำท่วมเนี่ยฟังดูแล้วเกิดจากแผ่นดินทลายลงมาเกิดจากการตัดต้นไม้หรือเปล่าจริงๆมันเป็นเพราะฝีมือมนุษย์หรือเปล่าฮะตัดไม้ทำลายป่าทำให้น้ำท่วมแผ่นดินทลายไม่ใช่ธรรมชาติ
มีเกือบทุกปี เราพบว่า พิบัติภัยทั้งสามตัวเรื่องของ ภัยแล้งแผ่นดินถล่มน้ำท่วมเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ย
ครับ
ปัจจัยที่เป็นหลักก็คือเรื่องภาวะโลกร้อนแต่ปัจจัยที่เสริมทำให้เกิดที่โน่นที่นี่รุนแรงมากขึ้นเนี่ยก็คือน้ำมือมนุษย์
ฮะ ครับ
เรามีการหมายความว่าตัดไม้ทำลายป่าหรือแม้กระทั่งเราย้าย
ฮะ
จากที่ราบเนี่ยไปอยู่บนเชิงเขามากขึ้นดังนั้นเกิดแผ่นดินถล่ม
ครับ
ก็จะมีมากขึ้น
อืม
อืมอืม
นะส่วนภัยแล้งเนี่ยก็จะมีส่วนก็คือเราเราตัดป่ามากขึ้นเนี่ยมันก็ฝนก็มาน้อยลง
ครับ พูดถึงภัยแล้งก่อนช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาร้อนมาก
อืม
ร้อนแทบไม่รู้จะพูดยังไงว่าร้อนมาก
อืม
<laughs> ปีหน้าจะร้อนยิ่งกว่านี้เท่าไหร่ครับแล้วปีต่อๆไปเนี่ยเทรนด์มันจะเป็นยังไงในอนาคต
คือตอนนี้เองเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ที่จับเรื่องของภาวะ
ครับ
การเปลี่ยนแปลงภาวะเรื่องภาวะโลกร้อนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไร บอกได้ว่าปีหน้าจะร้อนไหมหรืออะไรมาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยภูมิอากาศมันแปรปรวนโดยที่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถจะจับเทรนด์มันได้
ครับ ครับ
แล้วในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าแนวโน้มแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายมากเพราะว่า
ครับ
มันมันมันแปรปรวนไปจนจนเราเองเนี่ยก็ยากที่จะวิเคราะห์
ครับ
ครับ
เราเราไม่สามารถที่จะบอกล่วงหน้าว่าปีหน้าจะเจอแล้งมากหรือเปล่า ตราบใดหมายความว่า สองสาม เดือนล่วงหน้าเราดูเทรนด์ที่อยู่ปัจจุบันแล้วเราสามารถจะคาดการณ์ได้แต่เราพบว่าปีนี้เนี่ย
ครับ
นะปีนี้เองเนี่ยหลังจากที่เราเจอแล้งมาเยอะเนี่ยเราพบว่าน่าจะมีแนวโน้มที่มีฝนมากขึ้นแล้วฝน
ครับ ครับ
ครับ
ฝนในประเทศไทยเนี่ย pattern เขาจะเปลี่ยนไป เวลาเขาตกเนี่ยสังเกตว่าปัจจุบันมาทีมาเยอะๆมากเลย
ฮะฮะ
ใช่ฮะ
แล้วก็จะหายไป
ครับ
ครับ
นะในหน้าฝนเราเองในอนาคตหรือว่าปีสองปีนี้เราพบว่าในหน้าฝนเองเนี่ยอาจจะเจอปรากฏการณ์ซึ่งร้อนแบบหน้าร้อนก็ได้
ครับ
ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเราไม่เคยเจอ
อืมอืม
ในหน้าฝนสมัยก่อนนะสมัยเราเด็กๆเนี่ยมันจะฝนตกมาทั้งทั้งหกเดือนตกมาค่อยๆตกเดี๋ยวนี้มาทีโครมแล้วหายไปช่วงฝนทิ้งช่วงเนี่ยเป็นช่วงที่ร้อนมาก
ครับ ครับ ทีนี้ที่ที่กังวลนะคุณวรนัยมันเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติก็คือว่าประเทศแถบร้อนเมืองร้อนเนี่ยหิมะตกเคยเกิดขึ้นแล้วประเทศในแถบหนาวร้อนจัดที่ในประเทศไทยเองเนี่ยฮะมันจะมีการเปลี่ยนฤดูไหมฮะจะมีฝนตกขึ้นในฤดูร้อนแล้วก็จะมีความร้อนจัดในฤดูหนาวหรือหรือฤดูฝนมันมีความเป็นไปได้ไหม
หิมะจะตกกรุงเทพหรือเปล่าผมอยากรู้
ตอนนี้มันก็เป็นไปในแนวแนวโน้มอย่างนั้นอยู่แล้วผม
ครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นฤดูหนาวบ้านเราตั้งแต่เดือนพฤศจิกาจนถึงประมาณ กุมภาเนี่ย
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยแถวภาคใต้เนี่ยเป็นเป็นโซนที่ปลอดฝนเพราะว่า
อืม
เป็นช่วงที่กรีดยางได้ดีสุดคือเป็นฤดูหนาว
ครับ
ครับ
แต่เราพบว่าณปัจจุบันเนี่ยในช่วงสักสิบปีหลังเนี่ยอากาศหนาวจากเมืองจีนเนี่ยดันตัวลงมาล่างมาก
อืม
แล้วทำให้ภาคใต้เนี่ยแทนที่จะเป็นฤดูหนาวเนี่ยหรือว่าไม่ไม่ไม่ค่อยเจอฝนในปัจจุบันฝนตกมาก
ครับ
แล้วก็การกรีดยางเนี่ยคุณภาพได้น้อยลง
อืม
ลักษณะแบบนี้เป็นต้นนะฮะผมยกตัวอย่างอันที่สองก็คือเราพบว่า ในช่วงฤดูร้อนบ้านเราสมัยก่อนเนี่ยเราพบว่าหูร้อนจัด
ครับ
แต่ว่าในช่วงสิบปีหลังที่ผมติดตามมาเนี่ยเราเจอภาวะเรื่องเราเรียกว่าพายุฤดูร้อน
อืม
คือเอ่อมันมันร้อนจัดแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมีฝนฟ้าคะนองมีฟ้าผ่าแล้วมีลูกเห็บตกปีนี้ยกตัวอย่างปีนี้อย่างที่เชียงรายเนี่ย
ฮะ
ลูกเห็บตกเนี่ยเหมือนหิมะเลยตกมาเยอะมากตกลูกใหญ่ๆ
อืม ครับ
ปรากฏการณ์แบบนั้นจะเห็นได้เยอะมาก
อยากให้อาจารย์มองคาดการณ์ว่าประเทศไทย
อืม
สิบยี่สิบ ปีข้างหน้าภัยพิบัติเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้ประเทศไทยเป็นยังไงใน สิบยี่สิบ ปีข้างหน้ามันจะกระทบเกษตรกรเกษตรกรรมยังไง เชิญเลยครับ
เรื่องของ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกโดยเฉพาะเรื่องของพิบัติภัยเนี่ยเราพบว่ามันคงจะกระทบกับคนไทยแน่นอน
ครับ
โดยเฉพาะว่าการแปรปรวนของภูมิอากาศเนี่ยมันจะทำให้เกษตรกรของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าเราจะลงขอบอะไรแล้วจะได้ผล
อืม
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นเทคโนโลยีในการเพาะปลูกเราเนี่ยเราได้จากรุ่น
ครับ คุณ
บรรพบุรุษเราว่าปลูกข้าวในช่วงนี้หว่านช่วงนี้แล้วก็เริ่มไปอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ อืม เป็นอย่างนั้นมาตลอดอืม
แต่นี่ ภูมิอากาศเรามันมันผิดเพี้ยนไปมันผิดแพทเทิร์นไป
ครับ
แล้วตรงนี้เนี่ยจะส่งผลทำให้เกิดในอนาคตเนี่ยอาจจะเกิดวิกฤตอาหารโลก
ครับ
ซึ่งหลายประเทศกังวลกันอยู่นะในในเป็น issue ใหญ่ของนักวิทยาศาสตร์ที่เรากังวลว่า
ครับ
พิบัติภัยการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกเนี่ยจะส่งผลทำให้การผลิตอาหารโดยเฉพาะประเทศประเทศไทยซึ่ง
ครับ
ครับ
เป็นแหล่งผลิตใหญ่เนี่ยอาจจะมีผลกระทบ
ครับ
ครับ
นะแล้วนอกจากเรื่องของพิบัติภัยที่ทำให้เกิดความเสียหายเรื่องเกษตรกรรมแล้วเนี่ยเราพบว่าพวกโรคแมลงหรือแมลงต่างๆเนี่ยมันจะมีมากขึ้นเพราะว่าพออากาศ
ครับ
โลกร้อนขึ้นเนี่ย การควบคุมของสัตว์เล็กสัตว์ต่างๆเนี่ยมันเป็นมันเป็นเส้นใยกัน
ครับ
ครับ
พอบางตัวเนี่ยมันหายไปเยอะมันตายไปเนี่ยมันก็เกิดการบูมอย่างเช่น
ครับ
อืมอืม
ตั๊กแตนเป็นต้น
ครับ
ตัวนี้ก็จะส่งผลให้ พอมีตั๊กแตนเยอะหรือมีวัชพืชแมลงเยอะเนี่ยมันก็กัดกินไอ้พืชผลเรา
ครับ
กำจัดยากครับ
ขอขออีกนิดเดียวคำถามสุดท้ายแล้วครับและประเทศไทยมีการเตรียมตัวรับมือกับสิ่งเหล่านี้ขนาดไหนครับ พอจะทราบไหม
อันนี้ผมคิดว่าหลายหน่วยงานกำลังกำลังคุยกันอยู่นะแล้วก็ยังมีอย่างอย่างเช่นเมื่อวันที่สิบเนี่ยก็จะมีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
ภาวะโลกร้อนที่เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร
ครับ อืม
ครับ
นะผมคิดว่าหลายหน่วยงานก็ตอนนี้ก็เริ่มตื่นตัวตรงนี้แต่ว่าเราอาจจะตื่นตัวช้าไปนิดนึง
ครับ ครับ
ครับ
อย่างหลายประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นเองหรือเกาหลีเองเนี่ยมีการตั้งองค์กรอิสระมาศึกษาเรื่องผลกระทบโลกร้อน
ครับ ครับ อ่าครับผม
เป็นกิจลักษณะเลยแล้วนักวิชาการที่ดีที่สุดของประเทศเนี่ยมารวมกัน
ครับ ครับ
ครับ
แต่บ้านเรายังไม่เกิดจริงๆแล้วผมอยากจะให้บ้านเราเนี่ยตระหนักตรงนี้แล้วก็ ให้ความสนใจกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกแล้วก็สนใจที่มาศึกษากันจริงๆและเตรียมการ
เอาละครับ สิบยี่สิบ ปีข้างหน้าใช้ประเทศไทยในน้ำมีปลาในนามีข้าวอยู่พวกเราต้องช่วยกันนะครับอย่าตัดไม้ทำลายป่าช่วยกันประหยัดพลังงานครับ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับคืนนี้คงต้องขอบคุณศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์จารุพงศ์สกุลมากนะครับที่เกียรติมาร่วมรายการขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ และต้องขอขอบคุณ Samsung แอล อี ดี ที วี เป็นหนึ่งในผู้นำ แอล อี ดี ที วี เทคโนโลยีพบกับ Post Script รู้จริงรู้ทันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สองทุ่มห้านาทีถึงสองทุ่มครึ่งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซัมซุง แอล อี ดี เป็นหนึ่งในผู้นำ แอล อี ดี ที วี เทคโนโลยี